น้องหน้าไม่มันนะแต่หน้ามัน
จิกหัวไม่ต้องมา ตัวนะ ไปแล้วค่ะพร้อม หนึ่งป๊อกเลยอ่ะ ป๊อกคนมา
หนึ่งสองสาม
เบียร์แมนมากไปอ่ะ จิกหัวได้ลูกจิกหัวเลย จันจับ เยอะมากเลยอ่ะข้างหน้าได้ลูกข้างหน้าได้ ข้างหน้าได้ เอาเก้าอี้มาต่อเอาสวยสวยอ่ะพร้อมน้องอัดหายลูกน้องอัด น้องอัดหาย ออกมาการ์ดออกมา
เอาการ์ดมา
หนึ่งหนึ่งยื่นหน้ามา ถามว่าใครจิกกล้องสุด เจินจอ อีอ๋องจ้า อีอ๋องจ้า
พี่อ๋อง
นางอ๋องจ้านางอ๋อง
อีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง
จิกสุดฤทธิ์ดูสิ นี่ไงหน้าสุดดูหน้าสิ จิกจนหน้าลอยเชียว แรงเอาอีกเหรอ อ่ะรอ
ใกล้ๆกันหน่อยใกล้ๆกันหน่อย น้องจอยเข้าไปอีก
ดูสิ
หนึ่งสอง
โพสสุดฤทธิ์ อ่ะรุ่นเจ็ดจ้ารุ่นเจ็ด
สองสาม
ท่าอะไรเดี๋ยวทำหน้าแบ๊วนะคะ
อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม จอบัญชีปกครับ
จอนบัญชีโป
อัดบัญชีปกครับ
อัดบัญชีโปลูกสาว
โมดบัญชีปกครับ โมดบัญชีปก
โมดบัญชีโป
เฟิร์นการตลาดค่ะ
เฟิร์นการตลาด
หลินบัญชีค่ะ
หลินบัญชี อนาคต
ใบตาลบัญชีปกค่ะ
ใบตาลบัญชีปก
นีนิวการตลาดค่ะ
นิวการตลาด
ปุยฝ้ายบัญชีปกค่ะ ไอบัญชีเปค่ะ เขาบอกว่าเขาทำการจัดการค่ะ
หญิงการจัดการ
โอลิมปัสการตลาดครับ
โอลิมปัสการตลาด
จอบัญชีปกครับ
จอบัญชีปก
เจฟฟี่การจัดการครับ
เจฟฟี่การจัดการ
มีนบัญชีปกครับ
มีนบัญชีปก
บอลการผลิตครับ
บอลการผลิต
เหลืออีกคนนึงว่า
โอ๊ตการผลิตครับ
โอ๊ตการผลิต
ก็วันนี้เนาะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ตัวพวกเราเองมาเชียร์รุ่น8เนาะจาก โบยบินแต่ยังไม่โบยบินถึงที่สุดนะครับก็คือให้กับทุกคนรู้ว่าวันนี้มีพวกเราเกิดขึ้นและอย่างวันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่พวกเราเห็นบรรยากาศที่มารวมกัน นะครับ ถึงวันแข่งหรือว่าจะมีอะไรต่อจากนี้ต่อไปอ่ะพี่เชื่อว่ามารวมกันคนดี นะครับอันนี้แหละที่พี่พูดมาเสมอว่าคือครอบครัว นะครับถึงแม้ว่าจะแก่นะครับ ก็ยังมาหาน้องๆยังรู้สึกว่าพวกเราเป็นน้องอยู่แม้ว่าอาจจะมาเจอครั้งสองครั้งไม่รู้จักกันหรือว่าบางคนจะเข้ามาบ้างไม่เข้ามาบ้างแต่ถ้าพูดถึง bus cheer ทุกคนก็เป็น bus cheer เหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงไหนหรือว่ามีงานการอะไรที่ทำทุกคนเมื่อเรียกรวมกันมาก็พร้อมที่จะมาหาน้องๆเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราทั้งรุ่น6รุ่น7รุ่น8เป็นตัวแทนของพี่ๆที่จบไปแล้วพี่ๆเองคงไม่สามารถขึ้นไปเต้นได้นอกจากส่งกำลังใจให้น้องๆและขอให้พวกเราเนี่ยขึ้นไปทำหน้าที่ของ bus cheer อย่างที่สุดสร้างมาตรฐานสร้างภาพลักษณ์ในสิ่งที่พี่ๆทำกันมาเสมอ และก็ยังจะยังคงตลอดไปแต่ขอให้บรรยากาศพวกนี้แหละส่งต่อน้องถึงรุ่นถึงรุ่นถึงแม้ว่าเราอาจจะเป็นเฟรชชี่น้องใหม่แต่ปีหน้าก็จะมีรุ่น9รุ่น10รุ่น11รุ่น12ต่อไปตลอดไป นะครับมันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆช่วงหนึ่งแต่ว่าพี่เชื่อว่าถ้าพวกเราทุกคนรวมพลังทำมันด้วยใจแล้วเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างออกมาดีอย่างที่เราคาดหวังไว้ แต่ต้องแน่ใจตัวเองนะครับว่าเราทำดีที่สุดแล้วเนาะก่อนลงไปข้างล่างอาจจะพลังกัน 5 นาที standby 5 นาที
สมัยเรา
บ้า